คุณกิติคะสถานการณ์แมตช์ของอาญาน้อยสกอย100 kill ในขณะนี้ก็ดำเนินไปในทิศทางที่บวกเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยไม่ว่าจะมองดูจาก score kill หรือว่าจำนวนป้อมที่ทีมฝั่งตรงข้ามเหลืออยู่ก็ดูแล้วแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์หมูหมูที่ร้องอู้หูชนะไปแบบเฉยๆว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่ออยู่ดีๆคริกซี่ทีมสีแดงสามารถปิด kill ทั้งทูเลนและเอลสูไปได้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตุยแค่นั้นจะยังไม่สาแก่ใจ จังหวะนี้อ้อยจึงโหนสลิงไปเปิดใส่อันเลนแต่ดันกลายเป็นว่าไปประเคนตัวเองให้ย้อนได้เสยกับบ่อไปซะอย่างนั้นหลังจากนั้นอาญาน้อยก็เลยถูกวิ่งไล่ดีที่จังหวะนี้ปลาไหลเกิดมาพอดีย่าน้อยก็เลยรีบขึ้นไปขี่ปลาไหลค่ะอย่างที่เห็นนะคะปลาไหลสามารถปิด kill ซิลไปได้ยังไม่วายพาอาญาวิ่งไล่คิวกิลเดอร์ว่าแม้ทีมสีน้ำเงินจะเก็บ kill ไปได้ถึง2 kill ในเวลาเดียวแต่ดูเหมือนว่าปลาไหลไฟฟ้าจะยังไม่พอใจค่ะดังนั้นหลังจากที่นางได้ buff ฟ้าเร็วอยู่ดีๆนางก็สไลด์เข้าไปปิด kill คริกซี่คาป้อมราวกับว่านางลืมไปแล้วว่าตัวเองอยู่กลางป้อมแล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยดงตีนของศัตรูอยู่แน่นอนค่ะโถมมาขนาดนี้สุดท้ายทั้งคิวกอดทั้งอาญาก็เลยเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้ซึ่งอาญาก็เลยอดไม่ได้บ่นออกไป ว่าก็จะเกิดแล้วทำไมไม่ถอย แต่ยังดีที่คิวกอดคนนี้เป็นรูปผู้ชายค่ะเขาก็ยอมรับมาแมนๆว่าโทษทีครับซึ่งแน่นอนว่าในหนึ่งแมตช์นะคะคุณกิตติมันก็จะต้องมีจังหวะที่เล่นพลาดกันบ้างดังนั้นแล้วอาญาจึงบอกว่าไม่เป็นไรให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่เอาล่ะทีนี้เราก็กลับมาที่สถานการณ์เกมกันต่อนะคะแน่นอนว่าหลังจากที่ทั้งทีมเกิดมาใหม่อาญากับคิวกอดก็ตรงมาเอา God Slayer ขณะที่เปิดก็อยู่นั้นอาญาน้อยก็สังเกตบน minimap แล้วพบว่าฝั่งตรงข้ามก็กระจายกันอยู่เอลซูกับอ้อยก็ออกไปล่อความสนใจไว้แล้วจึงคิดว่าน่าจะเอา God ตัวนี้ได้เอ้ค่ะคุณกิติคะแต่อีกแล้วโอ้ยคุณกิติสังเกตที่ mage ของทีมสีน้ำเงินนะคะอยู่ดีๆนางก็วิ่งล่ออันเลนให้ออกมาเปิดให้ฝั่งตรงข้ามเห็นว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่คือณจุดนี้อาญาน้อยก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเพราะว่า mage กลัวตายจนขี้ขึ้นสมองหรืออย่างไรถึงได้ทำแบบนี้ลงไปแต่ที่รู้ๆก็คือจังหวะนี้ God Slayer ได้ตกเป็นของทีมฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยไปเร็วแล้วดูสิคะคุณกิติเพื่อนร่วมทีมที่เหลืออย่างอ้อยกับเอลสุควรจะ move ตูดมาช่วยได้ท้ายตลาดมันก็วายตายหากันไปหมดแล้วและด้วยทุกอย่างที่บีบคั้นนั้นอาญาน้อยจึงอดไม่ไหวที่จะพิมพ์บ่นออกไปว่าโหย mage พามาทำไมเนี่ยซึ่งทูเรนก็ตอบกลับด้วยการเหวี่ยงใส่บอกว่าให้ไปเล่นคนเดียวเลยไปอาญาจึงทนไม่ไหวตอบไปว่าเล่นคนเดียวอะไรเขาเปิดก็อยู่และดูทำแน่นอนว่าหลังจากนั้นทูเรนนางเถียงไม่ได้ค่ะเพราะว่านางทำจริงๆย่าอันม้าไม้เมืองทอยนั้นอีกฝั่งจะต้องใช้กุศโลบายหลากหลายในการพาม้าไม้เข้ามาทำลายเมืองแต่ในแมตช์นี้นั้นกลับไม่จำเป็นต้องอาศัยม้าไม้หรือกุศโลบายอะไรเลยจะอาศัยก็เพียงแต่ทูเล่นคนเดียวเท่านั้นก็พลันทำให้ทีมสีแดง สามารถตะบี้ตะบันไล่ทุบป้อมที่ทีมสีน้ำเงินนั้นสู้อุตส่าห์ปกป้องรักษามาไว้อย่างนานแต่ก็เอาเถอะค่ะคุณกิติค่ะอย่างไรก็ดีถ้าพูดกันจริงๆในสถานการณ์เมื่อกี้นี้ ทุกคนในทีมล้วนมีส่วนผิด ไม่ว่าจะเป็นอาญากับคิวกอดที่ไปเปิดก๊อตเร็วเกินไป หรือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นอย่างทูเลนที่กลายเป็นตัวชี้เป้าไว้ที่ฝั่งตรงข้ามไปเสียได้ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือเอลซูกับอ้อยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้เดินอ้อยไส้รอยชายนานขนาดนี้ก็จะเข้ามาช่วยเติมได้ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้วอย่างไรก็ดีการขึ้นบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามในครั้งเมื่อกี้นี้ก็ไม่สำเร็จจังหวะนี้เมื่ออ้อยเกิดมาจึงได้ประกาศบอกให้อาญามาขึ้นอ้อยแน่นอนว่าอาญาน้อยไม่ปฏิเสธ เหตุเพราะสกอร์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็เกิดจากการเดินเกมของอ้อยทั้งนั้น ขณะที่อยู่กลาง map นั้นพลันอาญาก็เหลือบไปเห็นว่ายอนอยู่กลางป่าคนเดียวดูเหมือนอ้อยเองก็เห็นเช่นกันแต่อยู่ดีๆอ้อยนั้นก็โหนสลิงข้ามยอนไป มันจะไปเปิดใส่กิลเดอร์แค่นั้นเองค่ะคุณกิตติค่ะซึ่งดิฉันก็คงไม่จำเป็นต้องพูดอธิบายอะไรอีกเพราะเพียงเท่านี้ภาพก็สามารถเล่าเรื่องในตัวได้เร็วเอาเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเปิดผิดครั้งเดียวชีวิตก็เปลี่ยนได้ใช่แล้วค่ะในเวลาอันนิดเดียวอาย่ากับอ้อยก็คิดไปเป็นตลกร้ายก็คืออ้อยพิมพ์มาว่าหายอนไม่เจอโอ้ motherfucker นาทีนั้นอาย่าน้อยก็คือกำหมัดแน่นมากแล้วค่ะคุณกิติค่ะแต่จุดนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแล้วอาย่าไม่รู้เลยจริงๆนอกจากพิมพ์ออกไปสั้นๆได้เพียงว่าน้ำตาจีไหล ความเสียใจมันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะคุณกิติค่ะแน่นอนว่าไม่ต้องถามถึงผู้เล่นคนอื่นในทีมนะคะคนล้วนสะกดคำว่ารวมไม่เป็นก็ทยอยไปตายเล่นๆทีละคนจนสุดท้ายก็เหลือแค่เอลสูคนเดียวที่เฝ้าป้อมแล้วจะกันได้ไหมล่ะคะก็กันไม่ได้นะสิสุดท้ายก็เลยดีฟรีจะเต็มหน้าจอกันเลยทีเดียวคุณกิติคะหลังจากแมตช์นี้จบลง MVP ทีมแพ้ก็ตกเป็นของอาย่าค่ะแต่พอที่ฉันไปสัมภาษณ์อาย่าว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้ตำแหน่งนี้อาย่าน้อยสกอยร้อยคิวเทสดีก็บอกเพียงสั้นๆว่าในเมื่อทุกคนในทีมพลาดกันขนาดนั้นงั้นก็แพ้เถอะก่อนที่เธอจะเหลือกตามองบนแล้วสะบัดก้นเดินจากไปแบบไม่หันกลับมาอีกเลยค่ะคุณกิติคะก็เท่านี้แหละค่ะที่ฉันจะรายงาน